โอเคครับ ตัวแรงดึงไม่ขึ้นครับ ยางระลบดึงไม่ขึ้น เดี๋ยวต้องให้ยางโอตัวนี้มา
ไอ้นั่นไม่มีแรงมาเลยคันนั้นน่ะ
<laughs> ดึงบ่ขึ้นครับ เมื่อดึงคันเดียวก็ดึงคันเดียวเดี๋ยวนี้
มันดึงแต่รถนั้นไม่มา
เอ้ย เดี๋ยว SP มาดึงครับ SP มาแล้วครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ แล้วก็ชาวเพจเฟซบุ๊กหมูน้อยมันทุกเม็ดครับผม ทิ้งใบมา ดึงสามคันเลย ไม่ขึ้นเหรอ เดี๋ยวให้ 32 มาลงครับวิ่งนี้ ไม่ไหวครับ รถใหญ่ เวลาติดแล้วมันดึงไม่ค่อยขึ้นครับ จ้านุตัวนาเนาะ เจ้าของนาก็อีกแปลงหนึ่งก็มาตามครับ ให้ไปไถ เฮ้ย เตรเด้งจัด นี่เตรยุบยุบเตอ เตรยุบยุบต้องตกเนาะ น้ำมันเยอะ ฮะ อ๋อ จะดึงสองคันครับ จมคันเดียวครับ จะดึงสองคัน รับอยู่
นี่ไงรับ
36 เลย
ปั่นจะก็นอนจะหลอกกันนะ จงเตะเส้นเนี่ยนะ หมดเละหลอกเนี่ย
เฮียเป๊ะมันโนจำเหรอ
เคยมาหนึ่งเธอได้ใช่
ขับไปลื่นเลย เจ๊ฟ้าอะไรเธอลิง
เด็กฟ้าเหมือนกันนะผม จะลองตัวกันนะ ปั่นดู มาคนละบาท
ก็ปัน ก็คันตะโพน
โอ้ มือ ถ้าเก็บไว้ชอบมัน ยายดี
ตาชม
ผมหมดเองเลย พามาชมผมมา มันละ มันอาจารย์นั้นเองครับ ผมก็เก็บไว้ปั่น แต่รับรอบปีไงเลยจ้ะ
ให้มันจำตัว
ยังเอาตังค์มาหมด ยอดตอนมาเรใส่มันเก็บไว้ เลยก็เอาหมด
เอาดึงลูกพี่ ช่างฟ้าไม่กำลังเลย ไม่มีแรงเลยรถช่างฟ้าเนี่ย โอ้ ทำบาป แต่นี่จะถ่าย โอ้ แรง แรง อย่างนั้นลมแรงมาก ไกลลัง โอ้ สุดจัด ฮะ โอ้ สุดจัด กำลัง โอ้ เอาตัวแรงมาลงครับ วิ่งนี้ไม่ไหว 50 เอา ลูกพี่จัดการ
คนเหนื่อยแล้ว แต่รถยังไม่เหนื่อย
ฮะ ก็หน่วยวันนี้จอดมุมเหม็นนะ โอ้
โอ้ 32 32
โอ้ ไม่ไหวครับ มีรถดึงแล้วครับ มาห้าคันครับ จมหมดให้มันรู้ไปครับผม โอ้ พี่ใหญ่ ไม่ต้องโม้พี่น้อง วิ่งนี้ก็ ลมเหมือนกันครับนี่ครับ เอา32ตัวแรงมาลง
ลื่นง่ายมือก่อน
ฮะ ระเบิดระเบิด
ลื่นเรียบร้อยเจ๊
ฮะ
ก็บ้านเจ๊เห็นมือปุ๊บ ตีตัวเลย พอไปตัวขึ้นตีตัวอยู่ขึ้น มาประดำยกขึ้นมา โอเค
โอเค
โลกได้เลย ต้องบ้านไปเกี่ยวฟ้า
อ๋อ
นะ ตีแค่ไหน ต้องบ้านไปเกี่ยวมือเลย
แล้วมันมือคือฟาร์มเนี่ย รถกี่ต้อง
มาสับสอง
เราจะตีต้อง
มาทางเฮามุนเกียร์ชั่วโมงนี้มันขึ้นกับปีน้องเหรอ
42
เบอร์สี่
42
อันนี้ต้องเอา42
อ๋อต้องเรียก42ครับ32ตัวนี้เรียก42ไม่
จอก38
เจ็ดเอ้ยสี่
ระดับ38
เริ่มหน้า38ไม่กระทั่ง38
วันที่เราคือเองมวยเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวเอา32ลงครับพี่นี้ ไม่น่าจะมีปัญหานะ หรือมีก็ไม่รู้ แต่32เป็นรถที่เล็กนะครับคล่องตัว น้ำหนักเบา นี่ครับตรงนี้ครับทั้งหมดเลยครับ ผมยังไม่ได้รอบหนึ่งเลยครับได้ครึ่งรอบเอง อ่ะจัดการเลยลูกเพ่ อ้าวกินมาดาโฟวินเลย ไม่ได้ใส่โฟวินครับอ้าวยังไปได้ครับ สุดจัดครับนี่ครับ ไม่มีอาการเลยครับผม นี่ อ้าว เดี๋ยวเก็บรถให้เขาก่อน เตรียมโต๊ะมากนิ้ว ว้า ว้าว ว้าว ไม่อยู่ครับ โอ้ โอ้ 32 ยังไม่รอดครับ ดูครับ เดินเร็วหน่อยลูกเว้ย นี่ครับ ถ้าเบานี่จะดึงขึ้นครับ แน่ครับ นี่ครับ ง่ายครับ รถเล็ก เรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้โห <laughs> ฮะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ